ต่อไปนะครับเป็นงานเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ หรือเปลี่ยนทำอะไรที่มันเกี่ยวกับข้างคลัตช์นี่ครับ ของพวก ทุกรุ่นทุกยี่ห้อตระกูลไหนก็ได้ ก็คือจะมี การเปลี่ยนปุ๊บให้เรานอนเล็ดลงไปแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ว่า มีกล่องมีอะไรมาลองข้างล่างด้วยแล้วก็ มีตัวไหนก็ได้มา support ตัวนี้ตัวหนึ่งเพื่อให้ คันเกียร์จะไม่ได้วางแนบแนบกับพื้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็คือแผ่นคลัตช์นะครับ ของ S อะไรเนี่ยสัจจะมั้งครับผมซื้อมาก็ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ยครับเห็นแล้วมันแปลกดีก็เลยนี่ ก็ มีสิ่งที่น่าสังเกตคือนี่เขาบอกไว้ top top ก็อาจจะแปลว่า ข้างบนสุดนะครับก็คือก็เลย ก็เลยเอามาเรียงไว้ก็คือเอาตัว top เนี่ยขึ้นข้างบน แล้วก็ใส่แผ่นเพจเข้าไป แล้วก็ top นี่ก็ขึ้นแล้วก็เพจ แล้วก็ top นะครับ สำหรับ แบบนี้นะครับนอนไปเลยนะครับแต่ว่าตอนนอนก็ หาอะไรลองอย่าให้เฟรมเป็นรอยมาก และก็การประกอบมันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็จะชัวร์แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบูทหลุด บูทหลุดแหวนร่วงแหวนซับแหวนรองอะไรหลุด หากใช่ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับขอบคุณครับ